คุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดศึก Muaythai ความมันระดับโลก เพราะนี่คือ 8 Max Muay Thai
ถึงเวลาทุกคนรอคอยแล้วนะครับ นี่คือการแย่งชิงเข็มขัดเงินครั้งแรกนะครับในปี 2016 ในพิกัด 75 กิโลกรัม เปิดศักราชมานะครับ ก็ต้องบอกว่าคู่นี้ยิ่งใหญ่แล้วนะครับ เป็นการปะทะกันครับ ระหว่างนักรบจากคองโก แล้วก็รัสเซียนั่นเอง สถิติการชกน่าสนใจมากนะครับ
ในมุมน้ำเงินนะครับ นักรบจากประเทศสาธารณรัฐคองโกนะครับ ไม่เคยพ่ายแพ้ให้กับใครนะครับ ชกมา 33 ไฟต์ชนะ 33 ไฟต์รวดครับ
So ladies and gentlemen, let's get this party started. Okay, we're gonna start off with our first bout tonight, the four-man tournament. Our first matchup in the 75 kilogram division, a war between Congo and Russia. Introducing your warrior first, fighting out of the blue corner, all the way from Congo tonight. He has been invincible in this ring. His professional record, ladies and gentlemen, untarnished. 33 professional fights, 33 professional victories. Never before has he ever lost one fight in his career. Will he keep this record going? Let's find out.
เอาละครับเดี๋ยวเราไปพบกับนักชกผู้ไร้พ่ายจากประเทศคองโกกันเลยดีกว่า ขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมน้ำเงิน จากประเทศสาธารณรัฐคองโกแฮมซาเอ็นโกโต
เอาพ่อแม่พี่น้องขอเสียงปรบมือดังๆหน่อย Ladies and gentlemen, here is our Congan warrior. 75 kilogram, standing at 195 centimeters tall. The invincible, untarnished record. Never before lost a single fight. Let's hear it for Hamza Ngoto.
และคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงครับ ผู้ที่จะมาท้าชิงเข็มขัด Max WorldChampion อีกหนึ่งคนนะครับ จากประเทศรัสเซียครับในวัย 24 ปีคนนี้นี่ บินตรงจากรัสเซียเพื่อมาสู้ศึกครั้งนี้ครับ
And his opponent tonight, ladies and gentlemen, fighting out of the red corner. Will this Russian warrior be able to tarnish this blemish, perfect record? Let's find out. He's an aggressive style fighter, a very good professional record himself. 54 professional fights, 41 professional victories. This is going to be war, ladies and gentlemen.
เอาละครับสถิติการชกนะครับ ชกมา 54 ไฟต์ชนะ 41 ไฟต์แพ้ 13 ไฟต์ครับ เราไปพบกับเขากันเลยดีกว่า ขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมแดงจากประเทศรัสเซีย อิสลาม เมอร์ทาซาเยฟ
ดังดังครับดังดัง Ladies and gentlemen, your Russian warrior tonight. Aggressive style fighter, 25 years of age. Let's hear it. Islam Murtazaev.
นะครับในลำดับถัดไปครับ ขอเรียนเชิญท่านประธานที่ปรึกษาบริษัท Max Muaythai จำกัดครับ คุณนวัดต่อเจริญสุขครับ
Ladies and gentlemen, a round of applause for our President Advisor, Mr. Nawat Charoensuk.
ท่านประธานที่ปรึกษานะครับจะขึ้นมามอบเหรียญที่ระลึกให้กับนักชกมวยทั้งคู่นะครับ
He'll be presenting the Warriors medals to our fighters tonight.
และนักชกในมุมน้ำเงินครับแฮมซ่าเอ็นโกโต จากสาธารณรัฐคองโกครับ นักชกในมุมน้ำเงินจะร้องเพลงชาติคองโก ขอเชิญทุกท่านนะครับลุกขึ้นยืนเพื่อเป็นเกียรติให้กับเพลงชาติคองโกครับ
Please stand up to pay respect for the Congo national anthem.
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับแฮมซ่าเอ็นโกโตครับจากคองโก
และลำดับถัดไปครับคุณนวัดครับจะมอบเหรียญให้กับนักชกในมุมแดงครับอิสลามเมอร์ทาซาเยฟจากประเทศรัสเซีย
Next up, Mr. Nawato Charoensuk will be presenting the silver medal to our next opponent, Islam.
ครับพร้อมร้องเพลงชาติรัสเซียครับ
And here's the national anthem of the Russian national anthem. ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับอิสลามเมอร์ซาทาเยฟนั่นเองนะครับผมจากรัสเซียครับ เห็นแตกต่างนะครับ ส่วนสูงระยะการออกอาวุธนะครับคองโกได้เปรียบเยอะเลยนะฮะแต่เรื่องของพละกำลังไม่แน่ครับ
ครับขอขอบคุณนะครับท่านประธานที่ปรึกษาแบรนด์ Max Muaythai ครับคุณนวัดต่อเจริญสุขครับ
Big round of applause for Mr. Nawat Charoensuk, our president advisor. This is going to be war, ladies and gentlemen.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Max Muaythai นะครับ ความมันระดับโลก Max WorldChampion 2016 นะครับ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 17 มกราคม วันนี้เรามีพิเศษนิดนึงครับ
ครับ
ช่อง 8 ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 19:20 น.จนถึงเวลา 21:50 น.นะครับ วันนี้เป็นมวยรอบ Four Man Tournament สนามที่ 1 ครับ
ในพิกัด 75 กิโลกรัมนะครับ ซึ่งแน่นอนครับในการบรรยายตรงนี้ก็เป็นหน้าที่ของคุณปฐมพงษ์หนอารีกับผมกิติพงศ์กุยรัตน์สองคนเช่นเดิมนะครับ
ครับเราเจอกันเป็นประจำนะครับ ทุกวันอาทิตย์ครับ
ครับสำหรับมวยรอบ Four Man Tournament นี้นะครับเราจะทำการแข่งขันกัน ในแต่ละรุ่นเนี่ยจะมีด้วยกัน 4 สนาม
ใช่ครับ
นะครับคัดเอาแชมป์คนที่เป็นแชมป์ของแต่ละสนามทั้ง 4 สนามไปดวลกันเพื่อหาซูเปอร์แชมป์
ครับเรียกว่าแชมป์เข็มขัดเงินนะครับ
ครับ
ได้แชมป์เข็มขัดเงิน4สนาม4คน
ใช่
เข้าไปชิงแชมป์เข็มขัดทองคำ เข็มขัดทอง
เข็มขัดทองนะครับในช่วงปลายปีนะครับซึ่งในการแข่งขันเนี่ย
นะครับ
ในการเป็นแชมป์เข็มขัดเงินเนี่ยเราจะได้ผู้ที่เป็นแชมป์เนี่ยจะได้รางวัลถึง 200,000 บาท
ใช่ครับ
นะครับ
รองแชมป์ก็
แล้วก็รองแชมป์
100,000 บาท
ครับ
แล้วก็คนที่เข้าไป แพ้นี่ก็ 50,000 ครับ
ใช่ครับอ่ะนี่คือคู่แรกครับ
คู่แรกนั้นเป็นการเจอกันระหว่างอิสลามเมอร์ทาซาเยฟนะครับจากรัสเซียกับแฮมซ่าแอน โกโตครับจากสาธารณรัฐคองโกโอ้โห
โอ้นี่น่าสนใจครับคู่นี้อิสลามมูทาซาเยฟนะครับนักชกจากรัสเซียนี่เกิดที่คาซาเยสนะครับ อายุ 25 ปีครับสูง 183 เซนติเมตรครับ
โอ้โห
ผ่านสังเวียนมา 54 ครั้งชนะ 41 แพ้ 13 ครั้งครับซ้อมอยู่ที่ Muaythai อะคาเดมี่นะครับของมิสเตอร์เบซาร์นะครับ ผลงานที่ผ่านมาเคยเป็นแชมป์ยุโรปเคยเป็นเจ้าของเหรียญเงินในการแข่งขัน Muaythai ชิงแชมป์โลกที่กรุงเทพนะครับเมื่อปี 2015 ส่วนคู่ชกของเขา
กรรมการผู้ว่าบนเวทีก็เป็นกรรมการพงศักดิ์แป้นละม่อมนะครับให้คะแนน3ท่านธันวุฒิอังรองนุสรณ์ประภัยประเทศแล้วก็อัศดาวุฒิพิลาวันครับ
ครับ ส่วนคู่ชกของเขาครับแฮมซ่าเอนโตโกนักชกจากคองโกอายุ 26 ปีครับมาพร้อมกับความสูง 195 เซนติเมตร ขาดอีก 5 เซนจะ 2 เมตรนะ
โอ้โห
พร้อมด้วยสถิติที่น่าสนใจเหลือเกินครับ 33 ครั้งชนะรวดทั้ง 33 ครั้งนะครับ ผลงานที่ผ่านมาเป็นแชมเปี้ยนของประเทศฝรั่งเศสแล้วก็เป็นแชมป์โลกของอิฟมาเมื่อปี 2015 ด้วยครับ ซ้อมอยู่ที่คาเช่ Muaythai ของซาอัดยุบนะครับมีมิสเตอร์โดโดเป็นผู้จัดการครับ
อ้าวเดี๋ยวก็รู้ว่าของจริงหรือว่าของแท้เป็นอย่างไร
33 ครั้งชกที่ไหนอะไรยังไง
อิสลามบอกว่าเดี๋ยวจะสอนให้รู้
โอ้โหอะไรครับแฮมซ่าซ่าสมชื่ออยู่แล้วครับฝ่ายน้ำเงิน สูงยาวเข่าแหลม
พยายามจะเปลี่ยนแล้วครับแฮมซ่าโอ้โหเจอศอกซ้ายเข้าไปนี่ครับ ดูครับอิสลามธรรมดาที่ไหน
เห็นหุ่นของแฮมซ่านี่ผมว่าถ้าดีเซลน้อยชอธนสุธากลับมาเห็นนี่
กระชากเหลี่ยมเป็นเลยครับ
ยังต้องเขินเลยครับ
โอ้ อิสลามบอกสูงกว่าเธอใหญ่กว่าเธอก็เจอมาแล้ว
ไม่เป็นไรสูงกว่านี้สูงเจอกับมวยสูงต้องทอนให้เตี้ย จะทอนยังไงอิสลาม
อ๋อวิธีทอนนี่ต้องโน่นเลยครับ ผมติดตามผลงานของวิชาน้อยพรทวีคนนั้นนี่ชอบทอน
ใช่ครับ
นะครับไอ้ประเภทสูงยาวนี่
สูงต่อยให้เตี้ยก่อน
มาเลยครับวิชาน้อยบอกผมจะทอนให้เตี้ยเลย
แต่ดูครับดูแฮมซ่าก่อน จับในขวาไว้เกี่ยวล่างได้ใหญ่จริงๆครับ75 กิโลกรัมนี่ถือว่าได้เปรียบมากครับรูปร่าง
แต่ตอนนี้นี่เกมบนเวทีได้เปรียบรูปร่างจริงแต่ยังเกมการชกนั้นยังไม่ได้เปรียบอิสลามนะครับ
ครับ
ดูครับอิสลามนั้นมีหมัดยับซ้ายแล้วก็ ต่อยขวาและดูครับ ฮุกซ้ายด้วย
เข้ามาหลวมไม่เจอฮุกซ้ายของอิสลามครับแฮมซ่ารัดเอว อิสลามวางล่างนี่ครับหาวิธีคอหรือเปล่าอิสลามแฮมซ่าขยับเข้ามา
นะครับ
ยับซ้ายโอ้โหแฮมซ่าขวาอัดเข้าเต็มชายโครงเลยครับโอ้โห
แฮมซ่านั้นดูยังไม่เหนื่อยครับในขณะที่อิสลามนั้นดูเหมือนเร่งแล้วหมุนเหลี่ยมแม่
Max MuayThai ชกแค่3ยกก็มีเท่าไหร่ต้องใส่กันให้หมด
โอ้โหดูครับ ต่อยได้ใจจริงๆครับอิสลาม
หมดยกแรกครับ กลับมาที่ Max สเตเดียมเมืองพัทยาครับคุณผู้ชมกำลังชมการถ่ายทอดสด Max MuayThai นัดพิเศษครับ Max World Man Tournament ชิงแชมป์เข็มขัดเงินในรุ่น 75 กิโลกรัมสนามที่ 1 ครับ
เรายังเหลืออีก3สนามนะครับแต่แค่สนามแรกนี่ต้องบอกว่าสนามแตกแล้วครับ ดูครับโอ้โหซ้ายหน้าของอิสลาม แล้วตบด้วยฮุกซ้ายต่อยด้วยขวาตรง นี่ครับ แฮมซ่าต้อง ดึงตัวหลบแล้วครับ ประเภทสูงยาว
นี่ครับ คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนี่ยบอกเลยครับถ้าใครอยากจะไปชมที่เวทีนะตอนนี้ทางเดินก็เข้าไม่ได้แล้วครับ
แน่นแล้วครับ ผู้บรรยายจะออกไป ห้องน้ำนี่ยัง ออกไปยากเลยครับตอนนี้
ครับ
เอาละครับยกที่2เริ่มขึ้น
อิสลามเดินเบียดเข้าไปโอ้ แม่พยายามจะหมุนตัวตวัดแข้งครับแต่ว่า แฮมซ่าก็ก้มหลบลงได้
เอา
แม่สูงสูงบางทีเจอรัดเอวเข้าไปครับไปไม่เป็นเหมือนกันครับแฮมซ่า อิสลามเดินเข้ามา
ครับ แฮมซ่ารอยกไปหน่อยหรือเปล่าครับแฮมซ่านั้นออกหมัด ดูครับอิสลามวางแข้ง แฮมซ่านั้น อ้าว ได้เปรียบสูงยาวแต่
เนี่ย
ไม่เอาข้อที่ตัวเองได้เปรียบนั้นมา
ใช่ครับ
ดูครับ
เนี่ยพยายามจะมุดเข้าไปเล่นวงในจับในแล้วปล้ำตีครับแฮมซ่าโอ้โหแทงซ้ายสวยครับ
อ้าวเริ่มแล้วครับ
เริ่มมาแล้วเหมือนกัน
เริ่มแล้วครับ แฮมซ่าเริ่มเดินเข้าหาโอ้ย
อิสลาม แกออกอาวุธเยอะอิสลาม แฮมซ่าเบียดเข้าไป ซ้ายโอ้ยัดเข้าไปทีนึงยาวครับแข้งง้างไปวางก็ถึงแล้ว อิสลามเดินเข้ามาเกี่ยวล่าง ซ่าขวา อีกขวาขึ้นตี แม่ตีซ้าย สูงครับสู้โอ้โหว่าขาอ่อนไปนิดนึงโอ้ตีอยู่ดีๆ
ทำท่าจะเป็นเกมที่ได้เปรียบครับแฮมซ่าแต่เจอเหลี่ยมของอิสลามล่วงลงไปกองกับพื้นเวที ขึ้นมาใหม่ครับ
หลังขยับเข้ามา ซ้ายยังไม่ถึงแต่จับในครับผลักเอาล้มลงไปด้วยกันเลยครับ อิสลามเดินเข้ามา ซ่าแม่ซ้ายได้สองจ่ายครับอิสลามวางแข้ง รัดเอวแล้วแม่พยายามจะหักแล้วเททิ้งก็ยังไม่ได้
โอ้โหดูครับ
บวกศอกซ้ายแทงซ้าย แทงซ้ายทีเอาปากแล้วแม่พยายามจะจามศอกโอ้ช็อตนี้
โอ้จังหวะนี้ถ้าแกแทงเข่าซ้ายนี่ อันตรายครับแต่แกเปลี่ยนมาเป็นศอกขวาครับแฮมซ่า
ไอ้วางเข้าไป จะเตะตัดล่างครับขวาอีกแล้วครับโต้แทงซ้ายทีหนึ่ง เป็นมวยชาวต่างชาติที่ ใช้เข่าได้ดีพอสมควรเลยทีเดียวครับ
อ้าวเกมเป็นเกมที่แฮมซ่าต้องเดินแล้วครับโอ้โหพยายามจะทิ้งด้วยศอกขวา
อาศัยความใหญ่อาศัยรูปร่างเขาบดเข้าไป แล้วต้องดูครับว่าอิสลามจะต้านแรงบดได้หรือเปล่าหมดยกที่2ครับ เนี่ยครับกลับมาดูบรรยากาศสดๆภายใน Max สเตเดียมอีกครั้งครับนี่คืออิสลามเมอร์ทาสเยฟนะครับนักชกจากรัสเซีย ยกแรกถือว่าทำได้ดีครับยกที่2เจอลูกบดไปหนักๆนี่ทำท่าปลายจะแผ่วเหมือนกันครับแฮมซ่าเอนโตโก ถือว่าเร่งเครื่องมาได้ดีครับในยกที่2นี่ครับจังหวะจับในเนี่ยแทงซ้าย ดูครับอู้แทงทีนี่ถึงหน้าเลยครับ แกสูงยาวอยู่แล้วครับแล้วกดมาตีเป็นมวยชาวต่างชาติที่แบบใช้เข่าได้ดีครับ นี่คือบรรยากาศภายใน Max ครับ Max สเตเดียมครับถึงแม้ว่าจะแน่นถึงแม้ว่าจะเบียดกันจนชนิดที่ว่าจะไม่มีที่ยืน แต่ทุกคนก็ยังมีรอยยิ้มยังยิ้มแย้มแจ่มใสครับเพราะนี่คือการชม Max Muaythai กีฬาที่ถือว่าเป็นสุดยอดครับของ Muaythai ในวันนี้ครับ
อย่างที่คุณกิติพงศ์เรียนท่านผู้ชมนะครับว่านี่คือสนามแรกแต่สนามแรกสนามของ Max Muaythai ตอนนี้แตกแล้วครับ
ใช่
โอ้โห
โอดแทงซ้าย
เอาโอ้ยมาแล้วครับแฮมซ่าเจ้าของสถิติไร้พ่ายครับ
โอ้แกบูดีเหลือเกินแฮมซ่า เอาครับ อิสลามว่ายังไงปลายยกที่2ดูแผ่วๆไปยกนี้ได้แรงหัวน้ำมาจะมีฮึดขึ้นแค่ไหน เอาครับบดเข้าไปอัดเท เอาลงไปกันทั้งหมดเลยครับ
โอ้โห อย่างกับต้นตาลโค่นเลยครับ
มีโค่นที3ต้นรวดนะครับเป็นโดมิโนเลยครับ
เอา
อิสลามพยายามจะเดินเข้ามาจังหวะสูงโดนแฮมซ่าจับยกเทอีก
ลาม โอ้โห พยายามจะตวัดซ้ายสูงนะครับ
ชักจะลุกช้าเหมือนกันครับอิสลามมีแผลแตกครับที่บริเวณศีรษะนะครับอิสลาม
อย่างนี้ก็ได้จ่ายเลยครับ
ได้ครับ ก็อย่าลืมครับแม่วันนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นการแข่งขันใน four-man tournament แต่ก็ยังมีแจกเหมือนเดิมครับเรามีน็อกเอาท์กันอีกคาบีบล็อกครับแล้วก็ ตลาดน้ำสี่ภาคครับจะสนับสนุนในเรื่องของการน็อกเอาท์ส่วนปุ๋ยไอออนิกครับผลผลิตเกินค่าเป็นสลัดไอออนิกนี่ แจกทุกแผลแจกทุกเข็มครับถ้าแผลแตกปุ๋ยไอออนิกแจกทุกเข็มครับ
อ้าวโอ้ยสวนด้วยศอกขวาแล้วครับอิสลามแต่ดูครับแอมซ่าขวางแล้วแทง อันตรายครับ นักชกจากคองโก ฝ่ายเปลี่ยนเข้าไป
ลามจะเร่งครับโอ้ อิสลามยกเตะตัดล่าง แฮมซ่าพยายามจะเข็นก็ไม่ถึง เอาละครับ เอามาตามเข้ามา
โอ้เนี่ยพยายามจะทิ้งด้วยฮุกซ้ายครับ
วิ่งซ้าย
แอมซ่าล็อกแล้วแทงซ้ายนี่อันตรายครับ
พวกแกแทงแล้วเห็นดีจริงๆเลย อยู่เล่นกองรัวแล้ว เดี๋ยวจะบวกศอกอิสลามแล้วรัดเอวรัดเอวรัดเอวแล้วทำอะไรไม่ได้โดนแฮมซ่าบดยาซะอีก แผ่วๆไปเหมือนกัน เดี๋ยวเข้าไปครับ มาขวาแล้วขวาตีซ้ายโอ้ย ตีขวาทีนึงอิสลามทำท่าอีบักอีโรยซะแล้วครับเจอกระซวกเข่าเข้าไป ซ้ายเตะโอ้ล้มทั้งยืนเลยครับโอ้ดอกนี้ของแฮมซ่า หมดยกที่3ยกสุดท้ายครับ
ขอเสียงเชียร์ดังๆนะครับ ระหว่างรอผลการตัดสินนะครับไปดูภาพไฮไลท์ด้านหลังนะครับในจอใหญ่ๆ
นี่ครับ จังหวะวงในของ แฮมซ่าแกตีได้เหนียวจริงครับแล้วดู มีฮุกขวาตาม โอ้ศอกหมุนตัวศอกกลับนี่ของอิสลามก็ทำได้ไม่เลวเลยทีเดียวครับ
โอ้แล้วจังหวะแกกดลงมาแล้วแทงเข่านี่ดูครับอันตรายจริงๆแทงถึงหน้าเลยครับแฮมซ่า
ผลการตัดสินจะเป็นอย่างไรเชิญครับคุณเบียร์ครับ
คุณผู้ชมครับสังเวียน Max Muay Thai Stadium แห่งนี้เดือดร้อนระอุขึ้นเรื่อยๆแล้วครับนี่คือศึกคู่แรกนะครับในศึกนัดชิงแชมเปี้ยนเข็มขัดเงิน Max World Champion รุ่นน้ำหนัก 75 กิโลกรัมนะครับผู้ชนะจะได้เข้าไปท้าชิงกับผู้ชนะในคู่ที่ 2 นะครับเพื่อหาแชมเปี้ยนเข็มขัดเงินคนแรกของปีนี้ครับ After three rounds of action, we go to the judges' scorecard and the winner is Blue corner, Hamza Ngoto from Congo. อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ คู่หน้านักชกไทยนะครับปะทะนักชกจากประเทศฝรั่งเศส ในศึกชิงเข็มขัดเงินครับ Max World Champion อย่าเปลี่ยนช่องไปไหน เพราะนี่คือ Muaythai ความมันระดับโลก นี่คือ 8 Max Muay Thai